หมดแรง15พอ5 15พอ6 7 8 9ป่ะ10ป่ะ1 2สงสัยเหี้ยอะไรสัตว์13โฟกัสดิ14เอา ได้อีกไหมได้อีกไหม16เอา20 7แล้ว18ไปดิสัตว์19เอาอย่าปล่อยอยู่เฉยอยู่เฉย อย่าปล่อยนะมึงอยู่เฉย ไปหมดแรงหมดแรงเอาแค่หมดแรง ซอยได้ซอยได้ ซอยได้ โอ้เอาไป เท่าไรไม่จำเป็นเอาหมดแรง ไป ยืนยืน ปล่อยมือแป๊บเดียว3 2ไปหมดแรง หมดแรงเท่าไหร่ไม่เป็นไรหมดแรงอย่างเดียว เอาไม่เป็นไร3 4 ทีก็เอา ขอให้สวยๆ yes yes เก่งให้โดนเก่งให้โดน อีกทีเดียวมึงยืนเลยเอา1 2ไอ้สัตว์ดึง โอเคยืนพอ หายใจลึก3 2โปรแกรมที่ดอกอันนี้คือไป ไป2 ทีก็เอา1เอาหน่อย เอาไหมเอาไงทีไหวไหม yes up เดี๋ยวพอยืน3 2ไป ไป1 3 4ทีก็เอาไปหมดแรง ไปที่สัตว์ช่วยเอาไปเอา2เอา3เอา2ทีแบบนี้กูช่วย ยืน3 2ไป กูช่วยไปใส่หัวเหี้ยจะเอายันต่อ1ไป2 3ไป ไป4 2ที่ได้กูช่วย ใส่หัวเหี้ยอะไรอีกทีนึงเอา เอาไงเอาไงเอาไง ทีเดียววันมอเช็ค ไอ้แย่เอาอีกไหมเอาอีกไหมพอเอามาเต็มตัว3โอ้ยเหี้ยล่ะ3ไม่จบ2ไป ไปเชี่ยไม่จบเลยเอา หมดรัวเลยอันนี้หมดแรงหมดแรงแล้วขอรัวๆ3ไปขอเต็ม ยี่ไปยี่ไปนี่จบเสร็จแล้วเนี่ยไปสิไอ้เหี้ยนี่จบเสร็จแล้วเอา yes เอา เอา หมดแค่ไหนถามใจดู เอา yes up up เอ้ยเอามีสติหน่อยสัตว์เอาไงแดกเยอะนะอีกทีนึง3,000 4,000แคล1ตัวจบ1ตัวจบโอ้ยโน่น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  โน่น เฮ้ยมึงจับไง3เซตนะ มึงจะจับไง3เซต